นี่ครับได้การแล้วขี้หลาเขาลงแล้ว พอแล้ว สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนคือเก่าครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับ กับ รอนานอาหารป่าครับ มื้อนี้ ได้มีโอกาสมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกับแกล้ม สู่พ่อแม่พี่น้องกินนี้แหล้วครับ มาเบิ่งได้ครับว่าเฮ็ดอิหยัง นี่ครับ วัตถุดิบของเรา K-MAN ครับ K-MAN ว่าสิผัดเผ็ด K-MAN สู่กินครับ ไป ติดตามเบิ่งครับ นำมากินนำกันเด้อครับเด้อ K-MAN ครับ K-MAN ไปได้มาจากแมคโครครับ อาหารป่า บ้องตันมาเลยครับ บ้องตัน บ่ทันละลาย นี่ครับ เนื้อสวยๆงามๆขาวจั๊วะ ปานเนื้อไก่ครับ อันเดียวกันล่ะครับเนื้อไก่แต่มันอยากเหนียวจะแน่จักหน่อยสีมันคือกันอยู่ครับ นะ ขออนุญาตหั่นกันเด้อครับเด้อ เวลาเราหั่นเราก็หั่นตอนน้อยๆนะครับเด้อ เพราะว่ามันอยากเหนียวเลยจักหน่อยครับ ต้องเฮ็ดตอนน้อยๆ จั่งสิ กินง่ายนะครับ นี่ ได้การแล้วครับผมได้การแล้ว หั่นแล้วแล้ว บ้องตัน K-MAN ครับ เนื้อขาวจุนพูน ไป เข้าไปเตรียมเครื่องกันครับบาดนี้ นี่ครับเครื่องผัดเรา มีพริก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ กระเทียม กระชาย พริกไทยขาวพริกไทยดำ เกลือครับ ปั่นใส่กันเลยบาดนี้ ไป นี่ครับเครื่องเคียงเรา เครื่องเน้นๆเลยครับเครื่องเน้นๆเลย กระชายข่าพริกแดงจินดาพริกหยวก พริกไทยอ่อน บักเขือครับ บักเขือพวงมานี่ ใบมะกรูด หอมแดง นี่ที่เด็ด ยี่หร่าครับยี่หร่า อาหารป่าเราต้องยี่หร่าครับ ไปครับจัดการเลย นี่ครับพริกแกงเรา พริกแกงเราปั่น ไว้แล้ว มา ได้การแล้วครับได้การแล้วไฟเราได้แล้ว ไฟอย่างงามนะครับ ห่างเลย น้ำมันพืช ใส่ก่อนเลย เครื่องแกงครับเครื่องแกง เครื่องแกงที่เราปั่นไว้ ไปเลย เน้นๆเลยเครื่องแกงเครื่องกระทะ
เราจะได้กินนะจ้าประมาณ3 ทุ่ม เดี๋ยวจะ4 โมง
เครื่องกระทะครับเครื่องแกง นี่ ร่วนให้มันหอมๆกัน
ไปแล้วไปแล้วอันนี้อะไรเอ้า
โอ้ยดำไฟดำไฟ
เช็ดได้
เพาะปวดเพาะโพดพี่น้องเอ้ย เพาะหลายๆกระเด็นใช่เจ้าของ ทั้งอื่น ได้การแล้วครับหอมแล้ว วัตถุดิบเข้าใส่เลย เชื่อเดียวเลยครับ
อะไร มากินผัดอีแขกก่อน
หลายผดหลายเดือนพี่น้องเอ้ยเกือบเต็มหม้อแล้ว มันจะใส่เครื่องเคียงอยู่
ไอ้รถเนี่ย เอาไปไหน เอาให้จบเกมมั้ง
เนี่ยเริ่มนุ่มแล้วครับพี่น้อง นี่ วอยแม่เอ้ย เริ่มนุ่มแล้วเอาสิปรุงกันได้บาทเนี่ย อ๋อมาปรุงเลยครับ ปรุงเลยครับบาทเนี่ย ปรุงกันเลย แนวแสบแนวนัวครับ นี่ ใส่เลย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับ ผงนัว ผงปรุงรส
ว่าใครก็มีแล้ววะเนี่ย
ผงปรุงรสก้อนเดียวกันนะครับ ผมใส่เกลือเลยตั้งแต่นั้นตั้งแต่ปั้นเครื่องครับ ก้อนเดียวกัน น้ำตาลคือเอาครับ เพื่อความกลมกล่อมเหมือนเดิม ก้อนเดียว ซอสหอยครับ
ขอให้มัน
ซอสหอยนางรม
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเยอะ
จริงปะ
นี่ ไป
ดังใช่ไหมข้างนี้
ซอสฝาเขียว
โลกเลยนะ
เพิ่มความหอม
ทำไมเรื่อยๆ
น้ำปลาข้างบนใส่ใช่ไหมครับน้ำปลา ปกติผมก็ไม่ใส่หรอก
เหลืองอีกที
ใส่แต่เกลือซอสนี่แหละ กับรสดี ผงปรุงรส
ทำไมลงวะ
นี่ครับ พอมันแห้งลงจักหน่อยแล้วเราก็เติมน้ำสต๊อกเขาเลยนี่
พอหลุด ปล่อยมือปุ๊บ
น้ำสต๊อกเขาเก็บไว้เตรียมไว้ คือเก่า
นี่ มึงเล่นยังอยู่หันฮะ เปียกหมด
เอา
พี่เป็นไรวะพี่ชอบเล่นลูกเบิ้ลเหรอผม
นี่ เอา
โอเค แต่ก่อนชอบเล่น
ตุนไว้ก่อนครับตุนไว้ก่อน
สงกรานต์หลังๆมาชอบเล่นเบิ้ล
ให้มันลงน้ำลงจากเครื่องนึง
มันเลย
สั่งมาเอาไหม
ลงไม่ลงไม่รู้ว่าเบิ้ลไม่ไหวมันเลย
โอ้ยหักเยอะเกินอีก
มาครับ ระวังรอ เอามาแก่ข้าวเราครับ จากโบกเข่งๆ นี่โบกเข่งๆครับ แก่ข้าวครับแก่ข้าว โอ้ยน้องเลย แสบๆนำกันเด้อครับเด้อ เมนูกับข้าวเมนูกับแกล้มครับ มาครับพี่น้อง ได้การแล้วครับได้การแล้ว ใส่เลยเครื่องเคียงเฮา นี่ ไป เลย ไป ไปละ ไปเลย พร้อมกันเลยเหลือไว้แต่ใบอย่างเดียวครับ เหลือแต่เป็นใบอย่างเดียว เป็นตอนนี้เอาลงทีเดียวเลย นี่ครับ สวยๆ เครื่องเน้นๆใส่ละเครื่องไปทั้งเลยละ โอ้ว่ามันเครื่องเน้นละ วัตถุดิบหลายกว่าเครื่องเคียงอีกที่นี่ เอ้ย แซ่บๆน้ำกันครับผม
ไม่ยอมออกบ้านเลยเหรอคะ
เอา ยีหลาเลยเฮายีหลาเลย ยีหลากับใบบักกูดครับใส่เลยบาดนี้ ในการนั่นนี่ โอ้ โห พอดีกระทะเลย
ลงแค่นี้ ลงเลยครับ
นี่ครับในการแล้วยีหลาเขาลงแล้ว พอแล้ว มาครับเขามาชิมกัน อันนี้บ่ได้ประจำตำแหน่งนะครับส่วน <laughs> บังเอิญครับ หอม ได้การครับได้การ ครับลงโต๊ะเลย
ลูกต่อลุงไม่เอาเนี่ย
ครับผม สำหรับเมนูนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับเด้อลาพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาไว้เพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมมากินนำกันนะครับเด้อแซ่บๆนี่ เมนูกับข้าวเมนูกับแกล้มครับผม รอนานอาหารป่าเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ